สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะคะผมกิจกรรมที่เข้ามานะคะผมนั่นคือ skin ปืนนะคะผมเป็น แม็กสิบทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตนะช่วงนี้เราจะเจอแม็กสิบบ่อยมากพี่แก้วกะแล้วว่ามันต้องมาทุกคน แล้วมันมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามาแบบไหนแล้วใช้กี่เพชรไปดูกันครับ ว้าวว้าวว้าวมาในส่วนของรังผึ้งนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดู skin ปืน damage ของแต่ละอันกันดีกว่านะครับ ถ้าเป็น skin สีแดงนะครับก็แม่นยำนะครับบวกสองอัตราในการยิงบวกหนึ่งแล้วก็ magazine ลดลงนะคะผมส่วนสีเทานะครับก็จะเป็นความเร็ว reload บวกสอง damage บวกหนึ่งแล้วก็ magazine ลดลงนะฮะ ส่วนสีออกเขียวเนี่ยก็คือระยะบวกสองเจาะเกราะหนึ่งแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนเนาะแต่พี่แก้วคิดว่าพี่แก้วน่าจะเอาที่สีแดงนะคะผมก็การแลกเปลี่ยนนะครับสีแดงจะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าสีเขียวๆก็สามร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็สีเทาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าต้องบอกก่อนเลยว่า ตู้นี้มีการันตีเหมือนเดิมนะครับการันตีทุกๆหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะครับเท่ากับว่าเราสุ่มครบหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งเราจะได้นะครับผม skin ปืนหนึ่งอันแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้แบบไหนนะครับก็สุ่มครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่า พี่แก้วอาจจะออกไวกว่าก็ได้นะคือเรามีโอกาสที่จะออกไวกว่าแต่มันจะเป็นของเราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าการันตีหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งอะทุกคนก็สุ่มสิบครั้งประมาณ สิบสองครั้งไหม อ่าสิบสองครั้งนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคน ตึ๊ดตึ๊ด ในนี้มากสุดน่าจะอยู่ที่อ่ายี่สิบนะทุกคนที่จะออกนะซึ่งบอกก่อนเลยว่าอันนี้กับอันนี้พี่แก้วมีแล้วนะคะผม ไปมีมาตอนไหนพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย ครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ โอ้โห ครั้งที่ห้าเอ้าเมื่อกี้ลืมให้ดู ว่าถ้าเกิดของซ้ำอ่ะเมื่อกี้ลืมให้ดูนะ พี่พี่แก้วรีบกดไปหน่อยถ้าเราได้ซ้ำอ่ะมันจะแลกเปลี่ยนมาเป็นตัวบัตรตรงนี้ให้นะทุกคน เออลืมลืมเมื่อกี้แบบกดเร็วไงเอาลืมไปแล้วครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ใช่ไหมเมื่อกี้มันแลกเปลี่ยนมาซ้ำอยู่นะพี่แก้วเห็นอยู่ เออเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้พี่แก้วก็ลืมไปแล้วเนี่ย <laughs> พูดตรง พูดตรง เออ สุ่มจนพูดจนงง อ่ะ แสดงว่าอันเนี้ยพี่แก้วได้แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง พี่แก้วได้การันตีนะคะผมเป็นสีเขียวนะครับ ออกมานะทุกคน ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดมันได้ซ้ำอ่ะ มันจะเหมือนมันจะมาแลกเปลี่ยนเป็นการ์ดตรงนี้นะ ก็นี่ครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งพี่แก้วได้ตัวนี้นะคะผมกับโทเค็นอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โทเค็นตรงนี้นะคะผมหรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะ โอ้ ถ้าพี่แก้วได้ตัวนี้แล้วพี่แก้วก็ไม่ไปต่อดีไหมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไม่ไปต่อไหม เพราะว่าเราได้มาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งอ่ะ เออ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ ถ้าอย่างนั้นพี่แก้วจะไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็เท่ากับว่าพี่แก้วนะครับ สุ่มไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับ เราจะหมดเท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรอ พี่แก้วออก หนึ่งพันห้าร้อย เหรอ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย พี่แก้วนะครับ หมดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะ จริงๆมัน สิบ ครั้ง อ่ะ ถ้าเกิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งใช่ไหม หาร สิบ มันต้อง สิบสอง ถ้า สิบสอง คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จริงๆมันต้อง หนึ่งพันแปดร้อย ไหม แสดงว่าพี่แก้วออกก่อนเหรอ หรือพี่แก้วคำนวณผิด พี่แก้วคำนวณผิดไหมทุกคน แต่พี่แก้วนะหมดไปทั้งหมดอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ หรือว่ามัน หนึ่งพันห้าร้อย พี่แก้วอาจจะคำนวณผิดก็ได้นะ ก็ใครไปสุ่มแล้วนะครับ ออกแบบไหนหมดเท่าไหร่ยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้บ้างแล้วกันเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไม่ได้ทำคลิปลงมาเกือบอาทิตย์เลยอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีของให้แบบพี่แก้วสนใจเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะผม ยังไงก็กลับมาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้พี่แก้วขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย